มะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่ 12 ของเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 มีกิจกรรมส่งเสริม ประพฤติปฏิบัติธรรม ในทางพระพุทธศาสนา วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของการ <coughs> สมัครบวชศีลจริณีและผู้ ประพฤติวุฒานวิธีรวมทั้งอาจารย์กรรมทั้งหลายที่จะมาร่วม ทำกิจกรรมเพื่อ รักษาศีลธรรมพระวินัยของพระพุทธศาสนาให้มีความ เจริญรุ่งเรืองยิ่งต่อไป เมื่อวานได้ไปที่ตลาดเจริญศรี ได้ไปขอ ความอนุเคราะห์นะพวกผักพวกผลไม้ เพื่อจะเข้าโรงทานประกอบอาหารก็ได้มา3 คันรถนะก็เพียงพอที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ในช่วงเวลา10 วัน ได้อย่างสบาย ก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ใหญ่ใจดีญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเป็นญาติพี่น้องเป็นมิตรสหายเป็นผู้ค้าขายทั้งหลายเขาก็ มอบ ผักมอบผลไม้ให้เป็นอย่างมาก นะ อันนี้ก็เรียกว่าระดมทุนในเรื่องของอาหารระดมทุนเรื่องสถานที่และระดมทุนเรื่องอาหาร ระดมทุนคือบุคคลที่จะมาศึกษามาปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้น แต่เรื่องจุดใหญ่สำคัญเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ไม่ว่าจะเป็นพุทธพจน์ หมวดธรรมหรืออริยสัจจากพระโอษฐ์หรือในพระไตรปิฎกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสุตตันตปิฎกก็ตาม พระองค์จะทรงตรัสสอนแก่หมู่ภิกษุว่าถึงการที่จะสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจ การที่เราเปิดวัดเปิดป่า <coughs> ให้พระให้โยมทั้งหลายมา ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้รู้จักความจริง ความจริงของชีวิตเนี่ยมันคืออะไรพุทธเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> ความจริงของชีวิตน่ะมันพูดถึงเรื่องประเด็นของทุกข์เลย พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาพึงเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาตย์ก็ตามญาติสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนเขาให้ตั้งมั่น ในความจริงอันประเสริฐสี่ประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่าสี่ประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ นี่ป้อมประการใหญ่เลย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ สี่ประเด็นนี้พระเจ้าทรงตรัสว่าอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ควรรู้เป็นเรื่องที่ควรสงเคราะห์บอกกล่าวกันให้เข้าใจ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือเรื่องของ คำให้รู้เรื่องความจริง อันนี้ทุกข์เป็นอย่างนี้นะการดับของทุกข์เป็นอย่างนี้ ก็รู้เรื่องเกิดเรื่องดับนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เราจะไม่รู้จักทุกข์ก็เหมือนเรา ทั้งหลายท่านผู้รับฟังทุกท่านเราไม่รู้จักทุกข์ ว่ามันเป็นอะไรหรือไม่รู้จักโรคมันเป็นอะไรเราก็ไปบอกหมอไม่ถูก ไม่รู้จักโรคของตัวเองที่ตัวเองเป็นเนี่ยบอกหมอไม่ถูกเราก็รักษาโรคไม่หายเห็นไหมฮะ อันเราต้องรู้จักทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นในความหมายของทุกข์เนี่ย พุทธเจ้าทรงอธิบายไว้โดยสังเขปอันจริงมันมีเยอะมากทุกข์ยาวทุกข์สั้นทุกข์ ช้าทุกข์อะไรต่างๆมากมายเลยทุกข์ ที่มันสืบเนื่องทุกข์อะไรต่างๆเนี่ย แต่สรุปขมวดให้เราเข้าใจทุกข์จริงๆพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกข์จากการเกิด ถ้ามีการเกิดจะมีทุกข์ ทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจในสิ่งเหล่านี้พระองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นทุกข์ที่เป็นป้อมปราการที่ขวางหน้าเราอยู่ แล้วก็ว่าโดยย่อๆสรุปให้จำง่ายก็คือ เราทุกข์เพราะการยึดมั่นขันธ์ทั้งห้า ในขันธ์ทั้งห้ามีอะไรมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ คนและสัตว์ทุกข์อยู่แค่นี้ ทุกข์เพราะรูปทุกข์เพราะเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเท่านี้นะฮะ อันนี้พระองค์ทรงว่าเพราะอะไรก็เพราะยึดถือนั่นเอง เพราะยึดถือ พอเรายึดถือมันก็เกิดเป็นความทุกข์เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ ถ้าเราเข้าใจหลักตรงนี้มันเป็นคำสอนของพุทธศาสนาที่สอนให้เรารู้จักต้นเหตุของทุกข์เลย ทีนี้ข้อต่อมาคือสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์อะไรคือเหตุอ่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าตัณหานี่เองกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาคือความปรารถนาในกามคุณทั้งห้ามีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันเป็นกาม แล้วมันก็เป็นความทุกข์ที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างเช่น พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเราแสวงหา พอมีการอยากใช่ไหม อยากแล้วก็แสวงหาพอแสวงหาได้แล้วก็จับอกจับใจกับการได้มาไม่ว่าจะได้ เงินทองทรัพย์สินบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรพอได้มาแล้วก็ เพราะการแสวงหา เมื่อได้มาแล้วก็จับอกจับใจ นะเกิดแล้วก็เกิดความตนีห่วงกั้นขึ้นมาละเห็นไหมฮะเนี่ยมันเป็นเหตุของทุกข์ จากการที่เรามีเราเป็นเราได้นะ ไม่มีใครหรอกหาเงินมาแล้วก็เอาเทเอาทิ้งไว้ไม่มีหามาได้แล้วก็เก็บ ใส่ซ่อนไว้เห็นไหมฮะเนี่ยมันเกิดเป็นตัณหาละเกิดความยึดละนี่เป็นของเราเห็นไหมฮะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดดับ โยมทั้งหลายที่เป็นพ่อค้าจะรู้ ช่วงนี้ผักราคาดีช่วงนี้อันนี้ราคาดีช่วงนี้พืชอันนี้ราคาดีจะรู้ ทรัพย์สินเงินทองเงินทองที่เรามีก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันมันมีเกิดมันมีดับมันมีได้มันมีเสียมันเป็นอย่างนี้ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้พระองค์บอกทรงตรัสว่าเนี่ยถ้ามีเกิดก็มีดับอย่างนี้แหละ นะพระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยของเหตุของทุกข์มาจากตัณหา คือความอยากและการดับของทุกข์ก็มีก็ดับที่ไหนดับที่ตัณหาดับความอยากนั่นเอง เมื่อเราดับความอยากได้ก็ดับตัณหาดับทุกข์ได้เห็นไหมฮะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่ามรรคมีองค์8นั่นเอง คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมา อาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตัวนี้จะช่วยเคลียร์ปัญหา ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ในอริยสัจสี่เรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นคำสอนของพุทธศาสนาที่เป็นหลัก ทำให้เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์จะออกจากทุกข์ไม่ได้ ก็เหมือนเราไม่รู้จักโจรจะไปจับโจรยังไง ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงยกนิทานเปรียบเทียบว่า คนไม่รู้จักหญิงงาม มี บุรุษผู้หนึ่งเนี่ยเป็นเศรษฐีมีเงิน ก็บอกลูกน้องว่าแน่พระนาย ไปหาหญิงงามมาให้เราหน่อยเราอยากได้หญิงงาม พวกนั้นก็ถามอ้าวแล้วหญิงงามเป็นแบบไหนล่ะ ไม่รู้ บุตรเศรษฐีไม่รู้ว่าหญิงงามเป็นยังไง จะเอาหญิงอายุเท่าไหร่15 16ผิวดำผิวขาวผมยาวผมสั้นตระกูลไหนตระกูลสูงตระกูลต่ำมีเงินหรือยากจน บอกมาเขาบอกไม่รู้เอ้าเมื่อท่านไม่รู้จักหญิงงามผมจะไปหาหญิงงามที่ไหนท่านได้ ก็เหมือนกับเราไม่รู้จักทุกข์เราจะไปหาทุกข์ที่ไหนได้ใช่ไหม ตามหาไม่ทันตามหาไม่ได้ก็เหมือน วิ่งจับเงาอ่ะเขาบอกให้จับเงาไปจับเงากลางแดดจับยังไงเงาก็ไม่อยู่ นะ จนอาจารย์บอกโอ้ก็ยืนนิ่งๆนั่นแหละคือการจับเงานะก็เหมือนกับ วิธีออกจากทุกข์ก็คือสละ ทิ้งไป ไม่อะไรถึงซึ่งตัณหาซึ่งความอยากนั้น ให้มันไปปล่อยไปทิ้งไปวางไป อันนี้แหละเขาเรียกว่าสละทุกข์ใช่ไหมอาจารย์เรื่องกอดอยู่มันก็ไม่สละทุกข์ใช่ไหมฮะ แล้วทุกข์ตัวนี้เป็นทุกขสัจเป็นความจริงจนถึงขนาดที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อเราละสักกายทิฏฐิ นะ ละสักกายทิฏฐิละพวกสังโยชน์ละสิ่งเหล่านี้ไปได้แล้วเนี่ยโอ้โหเราจะเบาบางในเรื่องของ การยึดถือ เพราะว่ากายเนี่ยญาติโยมทั้งหลายอายุเรามันน้อยมากนะ100 ปีเนี่ยมัน ไม่กี่หมื่นวันเท่านั้นเอง แล้วก็ เรามีโอกาสสร้างกุศลหรือสร้างบาปกรรมมากกว่ากันนะสร้างกุศลมากสร้างบาปกรรมน้อยเราก็ไปสู่สุคติ ที่ดีอย่างแน่นอน ในระหว่างปีหนึ่ง365วันหรือ366วันเนี่ยเราทำฝ่ายไหนมากเนี่ย ถ้าเรามีทาน มีทานมีภาวนามีศีลอยู่โยมก็อยู่ในกลุ่มของไปสู่สุคติที่ดี แต่ถ้าไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีภาวนาก็จะไปอยู่ทุคติในเรื่องของความไม่ดีไม่รู้จักทุกข์ไปเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองอย่างเงี้ย อามาก็เห็นคนบางคนเป็นโรคประสาท นะไม่ยอมกินยาหมอแต่ไปกินน้ำเมาเข้าไปอีกก็เลยประสาทก็เสียไปเลยไม่รู้จัก อะไรถูกอะไรผิดไม่รู้จักพ่อจากแม่ไปเลยเห็นไหมฮะ ก็เขาไปสร้างเหตุไม่ถูกก็เลยไม่ถูกก็วนๆอยู่กับทุกข์ของเขานั่นแหละอย่างเงี้ย เราก็เหมือนกันญาติโยมต้องสะสางให้เป็นอันนี้มันทุกข์อันนี้มันเหตุให้ เกิดเป็นทุกข์ก็ ดับที่เหตุของมันแล้วก็ทุกข์ที่จะเกิดมันก็จะ ลดลงไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็นใจความสำคัญมากที่พระพุทธเจ้าทรงสอนภิกษุทั้งหลายเธอเมื่อจะสงเคราะห์ใครขอให้เขารู้จักอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดูเหมือนง่ายๆสั้นๆแต่มีความลุ่มลึกมากเลย ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ เพราะการเกิดของเราเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่มาจากการเกิดเนี่ยมันมีทุกข์เป็นพรวนตามมาเลย ไม่ว่าเราจะมีอะไรจะเป็นอะไร มันมีทุกข์ตามมา แล้วนอกจากนั้นทุกข์ในความหมายในหลักของธรรมะจริงๆก็ทุกข์ก็คือการทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเรื่อยๆก็ตัวเราเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ เขาก็วิเคราะห์ว่าเซลล์เนี่ยมันเกิดขึ้น1นาที300ตัว300เซลล์นะแล้วมันก็ดับไปภายใน1นาทีแล้วก็สร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเราเป็นคนแก่เนี่ย เซลล์มันตายไป300ตัวมันสร้างมาไม่ครบเมื่อสร้างมาไม่ครบ ก็เกิดเป็น หนังเหี่ยวหนังหย่อนยาน ในตัวเรานี่มันก็ มองไปศึกษาให้ดีก็ไม่ต่างอะไรกับหมูวัวควายมันมีขนน่ะ ขนที่เป็นรูผิวหนังเนี่ยแทงขึ้นมา แต่เมื่อไรก็ตามขนหรือเซลล์ตัวเนี้ยมันไม่สร้างขึ้นมาแทนหนังตรงนั้นก็เหี่ยวลง ที่เรียกเป็นคนแก่ หนังเหี่ยวหนังหย่อนยานเห็นไหมฮะ ฉะนั้นในความเปลี่ยนแปลงในการที่มันแตกสลายมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เขาเรียกว่ามันเป็นทุกข์ อันนี้เข้าใจทุกข์ แบบเราจะเห็นได้ฟันผมงอกฟันหลุดหนังเหี่ยว มันเป็นทุกข์แล้วก็ มันจะเป็นกับสภาพของการเกิดทุกอย่างต้นไม้ภูเขาบ้านเรือนแม้แต่ตัวมนุษย์สัตว์เทวดา ก็ตกอยู่ในสภาวะอันเดียวกัน อันนี้คือทุกข์ ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยมทุกท่านเราก็ เข้าใจแล้วเกิดมามันมีทุกข์มากทุกตัวเราทุกคนอื่นทุกอะไรเยอะแยะหมดเลย เราก็ จะทำยังไงล่ะ ก็เราก็ต้องอยู่อ่ะ อยู่จนไปถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตแต่ขณะที่เราอยู่เราได้มีโอกาสให้ทานได้มีโอกาสฟังธรรมได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมมันก็คุ้มกว่าอยู่รอตายไปเฉยๆเหมือนเรา ไปอยู่รอรถเมล์เนี่ยโอ้ยเสียนานมากบางที 3-4 ชั่วโมงโอ้ยรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกัน นะแต่เราก็หาวิธีเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนยาบทเดินไปนู่นไปนี่ใช่ไหม แต่มันก็ทุกข์นะขณะที่เราเดินเรานั่งมันก็ตายไปเปลี่ยนไปเวลาก็ตายไปหมดไปใช่ไหม อันเนี้ยเราเข้าใจเรื่องทุกข์นะ อันหลายเรื่องญาติโยมทั้งหลายบางทีเราไปเอาทุกข์มาถมทุกข์นั่นแหละ มันก็เลยไม่ออกจากทุกข์ได้ เหมือนญาติโยมคงจะดูได้ทราบอย่างเช่นเทศกาลไม่ว่าจะเป็น เข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่อะไรเขาก็ เอาลูกหลานเนี่ย ที่เขาหยุดปิด กิจการหรือหยุดทำงานนะ ลูกหลานก็บอกโอ้จะได้มาพักผ่อนจะได้มาหาพ่อหาแม่นะแต่เข้ามาแล้วก็ บางคนก็ไม่ได้มาหาพ่อหาแม่ไปเที่ยวไปสนุกสนานไปกินเหล้ากินเบียร์กินอะไรก็ไป ทั้งคืนเลยอันนี้ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยเขาไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ โอ้ยเราทุกงานมาตั้งนานแล้วจะมาพักผ่อนก็มากินข้าวกินน้ำ ดูแลพ่อแม่ปัดกวาดบ้านเรือนเสร็จแล้วก็นอนอันนี้มันก็เป็นความสุขมากกว่ากว่าที่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างเงี้ย อันนี้ก็เขาเพิ่มทุกข์ด้วยการทับถมทุกข์เขาไม่รู้อย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วถ้าเราไปทำอย่างนั้นให้ไปเที่ยวไปกินในสุดเงินทองก็หมดใช่ไหมอุตส่าห์เก็บมาหอมรอมหอมเก็บหอมรอมริบมามันก็หมดไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนมีปัญญาเขาจะเข้าใจอ๋อ เรานี่มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยควรจะมันให้ทานบ้างนะให้กับพ่อกับแม่ให้แก่พระกับสมณะ หรืออุทิศให้แก่ผู้ที่ตายไป เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับตัวเองในภายภาคหน้าอย่างเงี้ยเราเข้าใจทุกข์ละ แล้วดูเหตุแห่งทุกข์ของทุกข์อย่างจริงจังอย่างเงี้ย ในเรื่องทุกข์ขอให้ญาติโยมทั้งหลายพิจารณาให้เข้าใจในอริยสัจสี่เรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์และ หนทางดับไม่เหลือของทุกข์ที่พระเจ้าทรงสอนว่าให้เจริญอานาปานสติ เมื่อเราเจริญอานาปานสติเห็นการเกิดการดับของลมแล้ว เราจะเข้าใจ ชีวิตทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ตกอยู่ในความทุกข์เหมือนกันคือแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจ และมีความรู้สึกเหมือนกันคือไม่มีใครอยากตายแต่ทุกคนก็ต้องตาย แต่การตายมันอาจจะไม่ ตรงร้อยคือต้องตายหลังจากอายุ100 ปีมันบางทีก็ไม่จริงเพราะว่าการตายของเซลล์ของร่างกายมันก็ตายที่เรายังไม่ตายมันก็ตายอยู่แล้ว เราตายจากความเป็นหนุ่มตายจากความเป็นเด็กเป็นสาวตายมาเรื่อยๆมันก็ตายมาอย่างเงี้ย งั้นร่างกายเนี้ยโยมมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ยั่งยืน ถ้าเราไม่เข้าใจเราไปหลงยึดว่ากายของเราอันนี้ของเราเราจะเป็นทุกข์เนี่ย แต่เราก็ต้องใช้กายของเราที่มีอยู่นี้ให้ไปทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้แหละเป็นประโยชน์ละเรารู้จักละเข้าใจทุกข์แล้วก็แก้ทุกข์ด้วยการทำความดี อย่าไปเพิ่มทุกข์ด้วยสิ่งที่ไม่ดีนำสิ่งไม่ดีเข้าสู่ร่างกายอย่างเงี้ย สารเคมีทั้งหลายมันไม่ดีอ่ะเอามาสู่ร่างกายแล้วก็ป่วยนั่นแหละ นะนั้นเราทั้งหลายก็ระมัดระวังเอาทานอาหารที่ สุกที่ดีอย่างช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนโรคที่มากับหน้าร้อนก็คือ ท้องเสียนะเมื่อเราท้องเสียก็จะป่วยไข้ก็เป็นอย่างอื่นมาอีก จากสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอื่นๆมาอย่างเงี้ย นั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะ วันนี้ก็เริ่มงาน จัดสถานที่การสมาทานศีลมานัตก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆบ่ายๆนะครับ ก็เมื่อญาติโยมมีเวลาว่างโดยเฉพาะบริเวณของตำบลหนองไข่นก ญาติโยมอยากจะมา ช่วยอุปถัมภ์มาช่วยดูแล เพื่อนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมต่างบ้านต่างเมืองมา ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วเราไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติเราก็ส่งเสริมผู้ปฏิบัติให้ถวายน้ำปานะมั่งอาหารบ้าง มันก็เป็นไปเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั่นแหละนะ วันนี้นะก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่อยู่ไกลๆมากัน มาเห็นทุกข์ พระเจ้าไปเลยนู่นต้นไม้ป่า ไปทำโยกกรรมให้เห็นว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุแห่งทุกข์นี่การดับของทุกข์และนี่หนทางดับไม่เหลือของทุกข์ ไม่ใช่ไปเที่ยวดูอื่นๆแล้วมันจะเห็นนะแต่ถ้ามาอยู่ป่ามาเดินจงกรมมันจะเห็นอ๋อทุกข์เป็นอย่างนี้ การดับของทุกข์เป็นการเกิดของทุกข์เป็นอย่างนี้การดับของทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นประเด็นสำคัญมาก วัดป่าหนองไข่นกก็เปิดเวทีเปิดลานธรรมเปิด เวทีแสดงธรรมเวทีให้ผู้ศึกษาธรรมเวทีให้ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย ก็มาเพราะเรามีป่าชุมชนของหมู่บ้านเนี่ยด้านหลังก็ประมาณเกือบ30 ไร่นะฮะ ขออนุญาตใช้ป่าไปดูป่าศึกษาป่า แต่ป่านั้นมันรักษาไว้ซึ่งอะไรหลายๆเรื่องแต่ป่าที่อยู่ในใจเราคือกิเลสเนี่ยความโลภความโกรธความหลงเราต้องถางมันต้องจัดมันอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดอยู่6ท่านด้วยกันนะ อาตมาออกรายการเร็วขึ้นนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคงจะไม่ได้ออกรายการช่วงตี 5อาจจะดูว่าไปสับเปลี่ยนออกตรงไหนเพราะว่า จะมีการทำวัดสวดมนต์ก็จะใช้เสียงเครื่องขยายนะก็อาจจะ ไม่สะดวกต่อการไลฟ์สดบางทีอาจจะต้องหยุด ไปถึง10วันนะอันนี้ก็แจ้งข่าวกับโยมหรือบางทีอาจ จะไลฟ์สดแบบ ทำวัดสวดมนต์เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะ อาตมาก็ยังไม่มีไมค์ดีไมค์ธรรมดาก็ไลฟ์ได้เหมือนกันแต่ว่าเสียงมันจะรบกวนข้างนอกเสียงข้างนอกเข้ามากนะฮะ อันนี้ก็อาจจะบางทีอาจจะจัดสายทอดสดให้โยมได้ดูบรรยากาศบ้าง อันนี้ก็ต้องดูเด็กๆที่เขาทำกันนะ ก็ขอโมทนากับโยมที่ร่วมทำบุญมาไม่ว่าจะเป็น ก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพระครูปุณณธรรมสุนทร เอาปัจจัยมาร่วม 3,000 บาทน้ำอีกเกือบ20แพ็คนะ และคุณโยมคำสิงร้านปรีชา สู่บุญ <coughs> นะ อีกคนละ 3,000 บาท <coughs> แล้วก็ ร้าน ค้าอื่นๆที่ได้ร่วมสมทบมา รวมถึงตลาดเจริญศรีที่วารินชำราบก็ได้มอบผักมอบผลไม้มา3 คันรถนะก็สามารถเลี้ยงดูบุคคลได้เป็นร้อยคนนะ อันนี้ก็ต้องขอโมทนากับโยมผู้ เป็นผู้นำพาไปนะ ทางโยมพ่อค้าขายผักสดขาย ผลไม้ขายอะไรที่ตลาดนะเขาก็ได้ร่วมกันบริจาค เนี่ยมันมาสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะ ก็ขอโมทนาขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจดีแล้วจงสำเร็จและก็สมความปรารถนา พวกเราทั้งหลายก็จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมทำหน้าที่ที่ จะส่งเสริมให้คนศึกษาและรู้ธรรมเข้าใจธรรม และฝึกปฏิบัติธรรมเมื่อเรารู้วิธีและอ่านแผนที่เป็นแล้วก็ทำอย่างเงี้ย เราอยู่คลองเรือนเราไม่สามารถมาทำสนับสนุนเรื่องอาหารแล้วก็มีโอกาสก็พยายามมันหาที่เงียบๆได้อยู่ หายใจเข้าหายใจออกนี่แหละพระเจ้าหายใจเข้าหายใจออกให้มีสติรู้อันนี้เป็นการสร้างกุศลเพิ่มกุศลให้กับตัวเอง ขอโมทนาขอเจริญพร